กรดไหลย้อนค่ะเกิดจากการที่ระบบการย่อยและการดูดซึมเนี่ยเสียหาย แล้วก็เกิดผลกระทบกับเลือดและลมภายในร่างกาย เขาทำงานได้ไม่เป็นปกติ เพราะว่าส่วนใหญ่ค่ะคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยน้ำหนักจะลดมาก เป็นเพราะว่าเราเบื่ออาหาร เบื่อเมนูอาหาร แล้วก็รสชาติที่มันจืดชืด หลายคนจะบอกว่าเออไม่ไม่ได้ใส่อะไรเลย ใส่แค่เกลืออย่างเดียว คือถ้าทำได้มันเป็นเรื่องดีค่ะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเราคุ้นเคยกับรสชาติของอาหาร ดังนั้นค่ะการที่เราจะมาหักดิบโดยการกิน ข้าวกับไข่กับปลากับเกลือแค่นั้นมันไม่พอ มันกลายเป็นว่าคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยก็จะเกิดเหตุการณ์ของการขาดสารอาหาร เราจะต้องหันมาดูแลว่าถ้าหากว่าน้ำหนักมันลดลงรวดเร็วแบบนี้ สิ่งที่จะต้องทำก็คืออาจจะต้องแบ่งมื้ออาหารเป็นมื้อย่อยๆนะคะ แทนที่จะเป็นเช้ากลางวันเย็น ก็จะเป็นเช้าสายเที่ยงบ่ายเย็น การที่เราจะดูแลวิธีการแบบนี้เนี่ยนะคะ บางคนก็อาจจะบอกว่าโหแค่อาหารสามมื้อก็ไม่มีเวลาทำแล้ว ดิฉันแนะนำให้ทำเป็นอาหารปั่นครบส่วนค่ะ ด้วยการเอาโจ๊กสักเล็กน้อยนะคะ มาต้มให้เดือด แล้วก็ใส่ผักใบเขียวลงไป เนื้อสัตว์จะใส่อะไรก็ได้นะคะ จะเป็นไก่ที่ไม่ติดหนัง หรือจะเป็นปลาหรือจะเป็นหมูก็ได้ พอก่อนจะยกลงค่ะ ก็จะใส่ไข่ตอกไข่ดิบลงไปหนึ่งฟอง แล้วก็กวนคนๆ พอมันอุ่นๆ เราก็จะนำมาบด เสร็จแล้วก็เก็บใส่ขวด เข้าตู้เย็นไว้ ช่วงสายถ้าเราอยากที่จะเพิ่มสารอาหาร เราก็สามารถนำเอาเครื่องดื่มครบส่วนแบบนี้เป็นอาหารปั่นแบบนี้ค่ะ มาใช้ในการดื่มระหว่างวันได้นะคะ ซึ่งมันจะช่วยให้เราได้รับสารอาหารเพียงพอ มันจะครบทั้งคาร์โบไฮเดรตคือแป้ง เนื้อสัตว์คือโปรตีนจากหมูจากไก่จากปลานะคะ แล้วก็ไขมันจากไข่ แล้วก็ผักใบเขียว ตรงนี้คือสมบูรณ์ครบถ้วนค่ะ มันทำให้น้ำหนักที่แทนที่มันจะลดลงไป กราวรูดเลยเนี่ยค่ะ มันก็จะลดอย่างช้าๆ ถ้าสิ่งที่เราจะต้องแก้นะคะ ก็คือต้องแก้ที่ระบบการขับถ่าย เพื่อที่จะไปเพิ่มจุลินทรีย์ตัวดี ช่วยให้เขาสามารถที่จะ ย่อย อาหารและสารเสีย ในขณะเดียวกันก็จะได้เรื่องของการดูแลสารสื่อประสาทด้วยนะคะ เพราะว่าลำไส้คือสมองที่สองค่ะ ถ้าคลิปในวันนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ